นี่คือระดับน้ำของพายุบัวลอยนะฮะสะพานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิง พิกัดตลาดบ้านท่อนะทุกคน นะน้ำขึ้นนะครับแดงมากเลยทุกคน แดงเลย แล้วก็น้ำขึ้นแบบ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เขาลดลงไปนะฮะ วันนี้ขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้น้ำน้ำ เพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกนะฮะนี่คือสถานการณ์ของ ระดับน้ำนะครับอิทธิพลเนื่องจากอิทธิพลของพายุบัวลอยนะทุกคน ก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะช่วงนี้ เป็นช่วงเก้าโมงครึ่งนะของเช้าวันที่สองกันยายนนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงกลางกลางสะพานหน่อย ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ นี่ตรงกลางสะพานนะครับทุกคน ตรงกลางกลางสะพานระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นนะฮะทุกคนดูตรงนี้นะฮะ นี่ ท่าน้ำตรงนี้ก็คือท่วมขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ถนนหนทางนี่ขนาดแบบยังสายอยู่ยังมีรถแบบ ผ่านมาไม่ได้ขาดสาย เมฆทางด้านทิศเหนือเนี่ยแบบ แทบ เป็นแบบขาวๆเต็มเลยนะครับทุกคนแต่มันเหมือนไม่ใช่เมฆฝนนะฮะ เป็นเหมือนไม่ใช่เมฆฝน แต่ถ้าบนดอยอ่ะมีกลุ่มสองกลุ่มนะฮะก้อนสองก้อนนะเป็นเมฆฝน ไม่รู้พอบัวลอยออกไปอะไรจะเข้ามาต่อนะฮะ บัวลอยออกไป ไม่รู้แบบ พายุลูกไหนจะเข้ามาต่อนะฮะ หลายลูกเหลือเกินนะครับ ฤดูฝนประเทศไทยนะฮะทุกคน หลายลูกเหลือเกิน ลูกใหม่เข้า ลูกใหม่เข้านะฮะ ลูกเก่าออกไป ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไม่ได้ขาดนะครับ มีคนถามว่าทำไมน้ำแม่น้ำปิงแดงจังเลยนะฮะ ก็คือ น้ำในประเทศไทยส่วนมากนะครับแม่น้ำในประเทศไทยส่วนมากก็คือจะแดงๆแบบนี้นะฮะเพราะว่า เขาเป็นน้ำที่ตกบนภูเขา นะฮะตกบนภูเขาแล้วมันแล้วเขาก็พัดออกมาทุกคนพัดลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มันก็เป็นน้ำโคลนน้ำฝุ่นอะไรแบบนี้ นะฮะ เป็นน้ำฝุ่นน้ำโคลน ยิ่งพอมันแบบน้ำลดนะทุกคนจะสังเกตเห็นเป็นแบบ อ่า จะสังเกตเห็นเป็นแบบแบบคราบเลนอ่ะคราบขี้เปอะอ่ะเต็มเลยนะครับ นี่แหละฮะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะทุกคนก็ พามาดูสถานการณ์น้ำนะฮะ พามาดูสถานการณ์น้ำนะฮะทุกคน นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ